สวัสดีครับพ่อไข่มุกครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไข่มุกครับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชม ในงวดที่ผ่านมาก็ ไม่ได้ตามความฝันของพ่อไข่มุกเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าพ่อไข่มุกไปรับจ้าง ไม่ได้หยุดเลยเนาะพี่
ครับ
เพราะว่าพ่อไข่มุกบอกว่าอ่าเป็นช่วงขุดมันแล้วเขาก็เร่งด้วยเนาะ
แม่นครับน้ำมันท่วมนะ
ครับ แม่นครับก็เลยบ่ได้มาตามให้ครับท่านผู้ชมครับอ่าในงวดนี้อ่าพ่อไข่มุก อ่าก็เลยบอกว่าอ่าให้ผมมาหาในงวดนี้แทนเนาะ
ครับ
ครับแล้วคุณพ่อไข่มุกเองก็บอกว่าฝันแล้วได้แนวทางแล้วเนาะ
ครับ ได้แล้วครับ
ครับครับเดี๋ยวให้พี่เว้าความฝันเลยเนาะพี่
ครับ
ครับอ่ะพี่ฝันเห็นอีหยังแน่ครับผมในความฝัน
ผม ผมนี่ฝันว่าบ่ฮู้ว่าเขาจัดอิหยังกันนะ
ครับ
ในความฝันน่ะบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังกันดอก คนก็หลายเติบอยู่ครับ อยู่หม้องหน้าบ้านเจ้าของนี่แหละ
อืม
บัดทีนี้ ผมก็ย่างก็ย่างไปเบิ่งเขานั่นแหละแต่แนวเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเขา มันมีหยังอะนะเฮาก็ย่างไปเบิ่งเขาซ่องนี้ซ่องนั้น
ครับ
ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่ามาพี่มาพี่เพิ่นว่ามอมมอมนะเพิ่นเอิ้นมอมมาพี่มาพี่เพิ่นว่า มาหยังว่าซั่นพุ่นว่างานโตอยู่พุ่นเพิ่นว่า ไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าไปพุ่นไปพุ่นแหละเพิ่นว่าเดี๋ยวสิพาไปบัดไปฮอดเพิ่นว่า ให้ผมน่ะ ไปตำแป้งอะนะ
ครับ
ตำแป้งแต่ว่ามันเป็นครก ครกนี่ก็คือว่าครกตั้งแต่ สมัยแต่ก่อนเนาะครับเนาะมันเป็นครกใหม่ที่ว่าบักใหญ่ๆสูงๆอะนะ
อืม
สูงๆที่ว่าเอาไว้ตำข้าวเปลือกตำ อิหยังได้นะครับ อยู่ในนั้นนะ
ครับ
เด้อนั่นแหละและสากก็บักยาวๆใหญ่ พี่เพิ่นว่าโตตำอยู่นี่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาข้าวเหนียวนี่แหละ ข้าวเหนียวมันเทใส่ผมเพิ่นให้ผมตำนะ ผมก็ตำนั่นแหละ ตอนแรกมันก็ ข้าวเหนียวก็บ่ได้แช่น้ำไหม ครับ มันก็ธรรมดาเนาะคือจังว่าเขาเขาเบียร์เฮาเนาะเฮาตำเนาะแต่ว่าบัดยามเฮาตำไปตำไปพอมันมุนมันเละบัดนี้
ครับ
มันเหนียวอะนะมันเหนียวขึ้นมันนำสากไป
ครับ
ตำมามันก็ยืดเหนียวไปนี่แหละตำ หันให้คนมาซอยให้ผู้ใดมาก็บัดนี้บ่มี แล้วบัดนี้สิมีอยู่ผู้เฒ่าผู้หนึงครับ เป็นผู้หญิงแต่ว่าเราก็ใส่ ผ้าถุงก็คือว่าคนแบบ ธรรมดาคือจังผู้เฒ่าบ้านเฮาเนี่ยนะ เราย่างมาไกลๆเราก็มาส่องเบิ่งผมก็ตำไปนั่นมันก็ยืดขึ้น ผมก็ตำอยู่นั่นยืดขึ้นตำอยู่นั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกผมว่า ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า นั่นเพิ่นว่า อยู่ในครกนั่นเพิ่นว่าเจ็ดแปดเก้าเพิ่นว่าโอ้หกหกเจ็ดแปดขอโทษนะครับหกเจ็ดแปดครับเพิ่นว่าหกเจ็ดแปดเพิ่นว่านั่นอยู่ในครกนั่น ผมกันหันไปแนมเพิ่นอันนี้ผมแนมเลยเด้เพิ่นว่า
ครับ
นั่นละ บอกสำนีละเพิ่นว่า ไปละเพิ่นว่าเพิ่นก็ไป ผมก็ตำตำได้พักหนึ่งผมก็ หูเมียมาเลยความฝันก็คือว่าสะดุ้งตื่นมาเลย
อืมครับคือเรื่องเล่าวความฝันของอ่าพ่อไข่มุกก็มีประมาณนี้
ครับ
ครับในความฝันรอบนี้คือ มีคนบอกเลข
ครับ
ไอ้พี่มองลงไปพี่เห็นเลขนำเขาบ่บ่เห็น
บ่เห็นครับ แต่ว่าผู้เฒ่าน่ะ เราบอกว่านั่นน่ะมันอยู่ในครกนั่นแหละ
ครับ
หกเจ็ดแปดเด้อเพิ่นว่า
ไอ้ผู้เฒ่าที่ว่าบอกบอกเลขที่ว่าเพิ่นเห็นเลขนี่เพิ่นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับพี่
เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิง
ครับน่าสิประมาณหกสิบกว่าแล้วเฒ่าแล้วผู้เฒ่าแล้ว
อ๋อครับครับ
แต่ว่าก็คือแต่งตัวก็คือว่าผู้เฒ่าบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ใส่ผ้าถุงใส่เสื้อธรรมดามากระเลงเฮาธรรมดาเนี่ยแหละ
พี่รู้จักเพิ่นบ่ครับในความฝัน
อันนี้ผมก็บ่ฮู้ครับบ่ฮู้คือกันเพิ่นผู้นี้
ในเรื่องจริงก็บ่รู้จัก
บ่ฮู้จักครับ
อืมครับครับอ่าคือเรื่องราวความฝันของพี่นี่อ่าเพิ่นมีงานอยู่หน้าบ้านอยู่บ้านเจ้าของบ่พี่
แม่นครับอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่แหละ
เป็นเป็นงานอิหยังครับพี่
ผมก็บ่ฮู้คือกันนะนะผมก็ยังสงสัยอยู่
จำได้
ผมก็ยังเลาะไปเบิ่งกันนะ
ครับ
นั่นแหละแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็เลยให้ผมไปทางพุ่นเพิ่นว่าพุ่นงานโตอยู่พุ่นเพิ่นว่านี่นะเพิ่นบอกไป
ครับ อ๋อคือมีมีงานแต่ไม่ใช่งานศพไม่ใช่งานอะไร
บ่ครับบ่
ครับแต่พี่รู้ว่าเป็นงาน
ครับ
มีคนมาร่วมงานนี่หลาย
ครับก็คือว่า
ในความฝัน
แม่นครับ เขาก็ต่างคนก็ต่างเฮ็ดหน้าที่ของเขาอะนะแบบนี้ครับ
ครับครับ อืมอ่าบ้านเลขที่พ่อไข่มุกนี่บ้านเลขที่เท่าใดครับพี่
ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองเนาะเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามเพราะว่ามันมีงานอยู่หน้าบ้านเจ้าของเลย
ครับ ครับ ครับ
ครับบ้านเลขที่ห้าสิบสองอ่าแล้วก็อ่าในความฝันนะก็คือตัวเองได้เดินเข้าไปดูตรงนั้นครับแล้วคราวนี้มีคนแก่ผู้หญิง
ครับ ครับ
คนหนึ่งบอกว่าอ่าให้มาทางนี้ให้มาทำทำตรงนี้
ครับ ครับ
ครับแล้วพอพ่อไข่มุกเข้าไปปุ๊บเขาก็ให้ไปตำข้าว
ตำเขาครับ
ครับอ่าแต่ครกครกที่ใช้ใส่ตำนี่คือเป็นครกใหญ่แบบครกโบราณเนาะที่พี่ว่าครับแล้วข้าวที่เขาเอามาให้นี่มันเป็นข้าวแบบ
ครับ ข้าวสารเฮาครับ
คือเป็นข้าวสาร
ครับ
ครับแต่มันแปลกตรงที่ว่าเวลาตำไปนี่มันเป็นสายยืดเป็นแป้งติด
ครับ แป้งติดยาวยืดขึ้นไปเลย
ติดสากยืดขึ้นมาเนาะ
ครับครับ
อืมครับอ่าปริศนามันก็สิอยู่ตรงนี้นำเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ครับแต่ทีนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเลข
ครับ
ครับอยู่ในในครก
ในครกครับ
ครับคือหกเจ็ดแปด
ครับ
ครับเพิ่นบอกว่าให้พี่ไปซื้อนำแหน่
ครับ
แบบมีแค่นี้เนาะความฝันแต่ทีนี้ก็มีปริศนาอยู่เนาะเพราะว่าพ่อไข่มุกบอกว่าสิตีปริศนาจากอ่าที่ว่าครกกับสากแล้วก็เข่าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่สิตีตัวเลขเพิ่มเติมตัวใดครับพี่
ผมก็ไปถามผู้เฒ่ามานะครับ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ว่าสิตีจั่งใดคือกันนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ไปถามผู้เฒ่ามาระหว่างครกกับสากนี่สิตีเป็นไหนนะเพิ่นว่าครกครกก็สิบ่หกบ่เพิ่นว่านะเพิ่นว่า
ครับ ครับ
สากก็บักยาวเทอเลยเพิ่นว่าก็หนึ่งตัวนั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้ผมมาเป็นหกหนึ่งนำครับ
อ๋อ ไอพี่ไปถามนี่ผู้เฒ่าอยู่แถวบ้านบ่ครับ
แถวบ้านครับ ผมถามเลยตั้งหลายคนเพิ่นก็นั่งอยู่นำกัน
เพิ่นว่าถ้าฝันแบบนี้สิตีเลขคือหกหนึ่ง
หกหนึ่งครับ
อ๋อครับหกหนึ่งกับระหว่างเก้าหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับอ่าบนแอเพิ่นอาจสิมีประสบการณ์เรื่องราวความฝันในลักษณะแบบนี้เพิ่นเลยตีเลขให้คือหกหนึ่ง
ครับ
ครับพี่ก็เลยสิยึดเอาตัวนี้มาฝาก เอฟ ซี
ครับ
ไว้พิจารณาเนาะ
ครับ
ครับอ่าพ่อไข่มุกยกตัวเลขท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขที่อ่าผู้เฒ่าเห็นแล้วก็บอกพ่อไข่มุกว่าเห็นเลขอยู่ที่ครกครับอ่าในความฝันก็คือเลขหกเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมระวังเก้าเจ็ดแปดไว้ด้วยแล้วก็ถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็อย่าลืมตัดด้วยครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็เป็นหกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปดครับแล้วพ่อไข่มุกก็ตีตัวเลขเพิ่มเติมก็คือหกหนึ่งครับหกหนึ่งระหว่างเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับหกหนึ่งนี้ก็คืออ่าโคกกับสากครับแล้วก็ตำข้าวเนาะแล้วก็ข้าวนะมันเป็นสายขึ้นมาติดอยู่ตรงสากครับท่านผู้ชม
ครับ
เป็นสายแบบเหมือนเลขหนึ่ง
ครับ มันยืดนะมันยืดขึ้นเลย
ครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะพี่เนาะครับโอเคครับแนวทางความฝันของพ่อไข่มุกก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เคยฝันในลักษณะแบบนี้ครับเกี่ยวกับครกกับสากเนาะ
ครับ ครับ
ก็ คอมเมนต์ตัวเลขวิเคราะห์ตัวเลขคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่าฝันแบบนี้จะตีตัวเลขได้เป็นตัวไหนได้บ้างเพราะว่าบางครั้งเลขที่ เราเห็นหรือว่าคนบอกในความฝันอาจจะไม่มาก็ได้
แม่นครับ
ครับหรือว่ามาแต่มันเคลื่อนแต้มหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ
บางครั้งมันก็ ออกตัวที่เป็นปริศนาในความฝัน
ครับ
ครับเราก็ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันตีหน่อยครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพ่อไข่มุกมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมครับผม
ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ
ครับ
ประสบแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่ๆด้วยครับเด้อสาธุ
ครับสาธุครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ